เราไปกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันต่อครับพูดถึงฉะเชิงเทราหนึ่งในของดีที่หลายๆคนนึกถึงคือมะม่วงครับในช่วงโควิด สิบเก้า หลายๆท่านเกษตรกรก็หันมาใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการขายก็ปรากฏว่าขายดีพอสมควรทางด้านของเกษตรจังหวัดก็มีการเปิดเผยว่าเร็วๆนี้น่าจะมีการพัฒนาเป็นสินค้าเกษตร จี ไอ นะครับ เราไปกันที่สวนมะม่วงของคุณลุงบุญสมศรีสิริโชควัยอายุ เจ็ดสิบสาม ปีแล้วนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่อำเภอบางคล้าสวนแห่งนี้ก็เป็นทั้งสวนแล้วก็เป็นที่พักอาศัยของคุณลุงด้วยเดิมทีเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงหมูหลายพันตัวเลยล่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สุดแล้วหยุดเลี้ยงไปแล้วก็ปี สี่สิบ เนี่ยก็ปรับพื้นที่ตรงนี้ประมาณ สิบแปด ไร่เปลี่ยนมาทำสวนมะม่วงแทน คุณลุงบอกว่ามะม่วงพันธุ์ที่คุณลุงเลี้ยงคือที่เห็นในภาพเนี่ยเป็นมะม่วงที่เรียกว่ามะม่วงขายตึกเอ๊ะเราบอกว่าเอ๊ะ
ครับ ไม่เคยได้ยิน
ชื่อนี้ไม่ค่อยเคยได้ยินไม่คุ้นหูเลยคุณลุงบอกว่ามะม่วงขายตึกเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นมะม่วงแรดที่กลายพันธุ์มาคือปกติแล้วที่เรียกมะม่วงแรดเนี่ยเพราะว่ามันจะมีมีมีแหลมๆเล็กๆออกมางอกออกมาแต่ว่าพอมะม่วงขายตึกเนี่ยมันไม่มีนะครับไม่มีตรงนั้นแล้วก็ไม่มีเสี้ยนด้วยเปลือกหนาผิวสวยรสชาติกรอบมันอมเปรี้ยวนิดหน่อยถ้าสุกแล้วก็จะหวานอันนี้ก็สามารถทานกับข้าวเหนียวมูนได้เหมือนกันปีหนึ่งก็จะมีรายได้จากสวนมะม่วงประมาณ
ครับ อืม ครับ
ห้าแสน บาทช่วงสองปีที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า เนี่ยก็เลยต้องปรับตัวหันมาขายออนไลน์ก็ปรากฏว่าขายดีนะครับขายราคาก็ไม่แพงมาก ห้า กิโลกรัมเนี่ย สี่ร้อย บาทรวมส่งด้วย
ครับ
ก็สั่งง่ายๆนะครับแค่ปลายนิ้วก็สั่งไปทานได้ ทางด้านของท่านเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราครับคุณดนัยปัญจพิทยากุลก็บอกว่า ขณะนี้กำลังเสนอให้มะม่วงขายตึกเนี่ยเป็นสินค้า จี ไอ หรือว่าสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เพราะว่ามะม่วงขายตึกที่อำเภอบางคล้ามีรสชาติเฉพาะมาจากดินดีอากาศดีแล้วที่สำคัญคือคนนี่แหละเกษตรกรในพื้นที่มีความเข้มแข็งและสำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราก็จะสนับสนุนทั้งเรื่องของวิชาการแล้วก็การหาตลาดรองรับด้วยนอกจากนี้ก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงทำเกษตรแบบ บี ซี จี โมเดล ซึ่งเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวมเป็นเกษตรปลอดภัย
ครับ
ใช้พื้นที่ทางการเกษตรอย่างครบวงจรเช่นทำปุ๋ยหมักชีวภาพเพื่อเป็นการนำสิ่งที่เหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ